บัดนี้วันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า นายโรศักดิ์กองสิมะ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายโรศักดิ์กองสิมะขอถวายเสียงสวด สาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็น พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ ในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักเคโมคขทังสักเคกาเมจรูเปสิริขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวานะขะนะเคหะวัตุหิเขเตกุมาจายันตุเทวาชละถะมะลิสะเมยัคขะคัมพนาคาตติหันตาสันติเก ยังมุนิระวาจนังสทาโวเมสุนันตุธัมมะสวนะกาโลยังพัทันตาธัมมะ สวนะกาโลยังพัทันตาธัมมะสวนะกาโลยังพัทันตา บทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกะสกเกสุ วิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจะโรกาธาตุ ธาตุเหเทวตาเยปุเยนะสันนิปาตาติโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อาทโคจตุนังสุทธวากายิกานังเทวานังอะตะทะโหอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปาตาติโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิ เยนะภควาเตนุปะสังกัปเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกเปจะกะคาถาภาเสยามาติ อัฏโขตาเทวตาเสยมาทาปินามิ ภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังสาเรยะปาริตังวาพหังสมิชัยยะเอวะสุทาวะเสยสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโขเทวตาภควันตังอภิเทวตาอากะมันตังอัถังสุเอกะมันตังถาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิ มหาสมโยปะวานาสมิงเทวกายาสมนากดาอะคตัมหังอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะปะระปาราชิตะสังคันติอัฏโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสัทธมาทะหัสสุงจิตตังอะตะ อะตะโนอุชุกะ มะ กังสุ สารถีเนวตะ เนตานิคะเหตวาอินทรียานิรกันติปันทิตาติอะทาโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปรินังอินทขีลังโอหะจะมหาเนชาเตจรันติสุทาวิมิทาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคาตาเสเนตะคามิสันติอปายูภูมิงปาหายะมานุ มานุสังเทหังเทวกายังปุริสันตีติอัฏโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขโว ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปาตาติโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิตะภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังอปรมาเยวะเทวตาสันนิปาตาติอเหสุงเสยยาธาปิไมหังอระหติเยปิภิกขเวภวิสันติติอนาคตามัทธานังอระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระปะ มาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติ เสยยาถาปิไมหังอัตระหิอจิกะสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทนิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตะสุนาถะ สาธุกังมานะสิกะโรธะ ทาสิ สามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจะโสสุงภ ควาอะตะทะโวจะ โลกมนุสสากัสสามิยัตถกุมาตทัสสาติเยตาชิตาคิริพารังปะทัตถิตาสมาหิตาปุ ปุถุสีหาวะสัสสีลาโลมาสหังสัม ภุโนโอทามตานุสาสุทาวิปัสสนามะนาวิลาภิโยปะจะสเตยตวาวเนกาปิละ วัตตะเวตโตอามันตติสัตตวาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะตุระหุญาณังอตุมานะสุสาสนังทัสนังอัปปเก สตมนุทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงเอสตังเอกังสกสาสนังอมนุสาสมัทธสุง อเปเกนันทมัทธขุงทิสาสัพพาผุผาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมาตัตโตอะมันตะยิสัตตวาสาวเกระเนระเตเทวกายาอภิคันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอนุปุโลละโสสัตตาหะ หัสสาวะยักขากุมมากาปิลันตวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังชะหัสสาหัสสาเหมะตายักขานานาตะวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราตะหัสสายักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนังอิเจเตโสราสะสหัสสายะขานานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะ วันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวตาสามิติตาปัญจสตายะขานานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสะวิ เวสนังภุยโยนังสารตะสหังยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคสมิติงวนังปริจะมันจะทิงสาราชาตาตะ รัฐโผปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานมะมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโนยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิงสาราชาวิรูปโขตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโนยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปะฉิมันจะทิงสาราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทานามะมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโนยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติง วนัง อุตารัญจะทิงสาราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธาปิตาสาภาโวอินทานมะมหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกุนัง สมิติงวนังปุริมันจะทาตะรัตโถโททักขิเนวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเมมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทัพมาลาอัต ถังสุ วเนกาปิลันตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจะ นิกาสทามายากุเวนทุเวเกนทุวิทูจะตุโตสหจันทมโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนมโทโอปะ มันโยจะเทสูโตโทจะมหาติละจิตตะเสโนคัน จะทัพโพนะโรราชาชนะตะโขอาคู ปัจจสิวะเจตัมภูระสุริยวัชสาเตจะจันเยจราชาโนคันทัพพลาสหราชูติโมทะมานาอภิกามุงภิกุนัง สมิติงวนัง อาทาคูนราสภานาคาเวสลาสห ตัสสาจะ กัมพลัสสะตัสสา ราอาคูปายคาสห ยาติติยามุนาทะตะรัฏฐาจะ อาคูนายาคูยสัสสิโสอนวโน มหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาราคาชเยทสาสรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเว ยะสตาวานะกามยัสตาจิตลาสุปนาอิติเตนะนามังอภัยยันตานาคาราชสีมาสุปันโนเขมัฏฐการสิพุทโธสันธามิวิจหะอุปัทวยันตานาคาสุปันตา สรณมะกังสุทังพุทธังชิตา วิชิตระหเทนะสมะมุทยังอะสุรสิตาภควันโตสวันสเตอิทิมันโตยสัสสิโนโมทะ ยสัสสิโนกาลกัญชาอภิมหาภิสมาอสุราส ทานาสทาเวทนาเวจิปติสุติติจะปหาราโท นะมุจีสหสกันสตัญจะปริปุนตานังสัพเพเหวะปริโยสะในหิตวาภลิงเสนังราหุ พัทธ ปาขมุงสมโยธานิภัทธาเนภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโย ตะถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมันจะสมยาสสาสห เมตตากรุณายิกาอาคูเทวตายสัสสิ โนเทเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหสี จะอะสมาจะทุยวะเยมะยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยักสูปสิตาเทวาสุริยันมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรขัตตานิอาคูมันทะพละกะมหกาวสุนัง วะ เศรษฐกายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตวนะวโนยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกุณังสมิติงวนังอาถาคูอาถาอาถาคา อาถาคูสหภูเทวาชละมัทธคะเล อริขัตตะคาถาจะโรชาจะอุมาปุภานิกาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัตราฉันสุอะ อจุตาจะอเนชาเสสุ ริยจิราอาคูอาคูวาสเนสิโนเทเสเตสัสทากายาสัพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโนยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุณังสมิติวนังสมนาสมนาสมานามุมานุสา มานุสตุ จิตทาปะทูสิกขา อาคูอาคูมโน ปทูสิกขา อาคูสหระหโยเทวาเยจะโรหิสิตวาปรมาราคาอา คูเทวตายสัสสิ โนเทเสเตสัสสกากายาสัพเพอนัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโต วันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง โม ทนามา อภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังสุกากรุมหาอากรุณาอาคูเวชสาสหโอปา ไขหาปาโมกขาอาคูเทวาจะวิจักขณา สทามันตา ราหะคะชยามิสกาจะยะสสิโสทะยานังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิญญาวสิติเทเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโนยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากัตตกาจะยาสัสสิโนสัมพิตกาสมาเสถา โตชินามาจะอาสวานิมะ ระติโนอาคูอัฏฐาคูปริมาเทวาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสัจจิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสปิติงวนังทัสเสเต สัทเถเตเทวกาย นิกา สัทเทนานะตะวันนิโน นามัยวะ อาคันฉุงเยจันเย จะทิสาสหปวุฒชาติมัคคลีนังโอคะตินะ สมณนาสรัง ทักขิทักเขโคตรังนาคังจันทัง วะอสีตาติสุพรหมาปริปุตโตปุตธัมปุตตาอิธัมโมสหสุนังกโรติสะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกังมหาพรหม พีติตะทะติอุปนิปโนชุติปันโน พิสมากายโยยสัสสิโสทะเสเต อิสราอาคูปะเจกะวนิสันสติเตสัญจะมัชชะโตอาคาหาริโตปะระวาริไต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเวเทวาสัพพรหมเก มารเตระอาภิอภิกามิปัสสะกะตะหัสสะมัทยังเอถะคันหะ ฟันธง ราเคนะพันธะโม สมันตาปริวาราเถมาโวมุจจิตาเถโกนังอิ อิติตัปปะมหาเสโนกะ หันเสนังอเปยยิปานิตาตะละมหันจะสะรังกัตวาเทวะ เพระวังปะนินาตะ ละมหัสสะจะสะรังกัตวา เพตาระยะธาปัสสสิโสธนะยันโตสาวิชุโกตสาโส ปะ จุ วัตติสังกุโรอาระอาสายังวะ ตถาโสปะจุทันวัติสังกุรุโตอะสะปะยังเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววิขิตวานะจักกุมาตโต อะ มัญญติสัทธาสารเนระเต มาเสนาอภิกันตาเตวิชานาภิกขเว เตอัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วตีคาเคหิปัจจผุง พยาติตายสัสสิ โมทันติสหภูเตหิสระ กาเตชะเนสุตาสาธุ